เจ เค จันทร์อังคารพวกกู JK จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู JK จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ
แล้วถ้าสมมติว่าคนเดินคนเดิมโดนอีกรอบอ่ะ
เบอร์เกอร์คิง
อาตี
เนี่ยผมเจอ
คนโดนก็โดนก็โดนไงก็แค่นั้นไง
อ๋อ
เฮ้ยผมเจอเหี้ยนี่แหละผมเจอ
เฮ้ย
เบอร์เกอร์คิง
เย็ด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันมีเสียงด้วยเหรอวะ
เบอร์เกอร์คิง
เหี้ยตอบเบอร์เกอร์คิงแน่แล้วมาเจอผมแน่นอนเลยกูดูทรงแล้วเฮ้ยยังยังไม่ใช่ไม่ไม่
เย้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเขียนเลยอ่ะ
เออตอนแรกจะวาดแบบนี้เว้ย
เบอร์เกอร์
ตอนแรกจะวาดแบบนี้แต่แม่ง
ไอ้จุกไอ้จุก
กลัว
กูกูกูก็วาดเหมือนมึงจุกเรารอด
เบอร์เกอร์คิง
เฮ้ย
หิวเลยที่รักไอ้เหี้ยไปซื้อกันดีกว่าปะ
เออ
อร่อยมากเลยอ่ะเบอร์เกอร์คิง
เอ้ยอร่อยกูไปกินกับพี่ตูนมาโคตรอร่อยเลย ตอนแรกกูไม่เคยกินไว้ตอนแรกกูไม่เคยกินเลยไปกินกับพี่ตูนวันนั้นอะเซิร์งนะ
กันดั้ม
โคตรอร่อยอ่ะ
นี่ไง
นี่ไง
อันนี้ผมไม่เจอ
ตีนี่แหละแล้วผมวาดอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหเอ้ย
เฮ้ยเหมือนนะเหมือนนะกูตอบกันดั้มนะกูตอบกันดั้มนะเออ
เจ๊ตอบถูกได้ไง
เจ ลู
เหมือนเหมือนเหมือน
มันเหมือนเหมือนอยู่
พี่เอสไปอาบมนุษย์แล้วพี่เอสตอบพี่เอสถูกอ่ะ
แต่ว่า
จริง
แต่ว่าผมเจอผมเจอไอ้บอสวีสามแน่เลย
บ้าอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะ
โคตรโง่ไอ้จุก
ไม่ใช่กู
เหี้ยตีว่าสวยอะไอ้สัส
โอ้อย่าบอกนะมันลามไปเอ็กอะลามไปพี่เอ็กอะกูว่าใช่แน่เลยแล้วกูเจอพี่เอ็กอะตอบไม่ตรงอะไรกัน
คะแนนแล้วไอ้เหี้ย
เลย เฮ้ยได้
เฮ้ย
ดูสองนิ้วเลยนะไอ้เหี้ย
งบน้อยมาแดกงบน้อย
พี่ บอยพี่บอยเฮ้ยผมเจอนี้ผมเจอนี้ แต่ผมน่าจะเป็นคนสุดท้าย
เออเย็ดโด
เฮ้ยเจ๋ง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 ไม่ถูกไม่ถูก
มึงต้องเจอที่กูเจอเว้ยบอล
อุ้ยอันนี้สวย
เออเป็นบ้าสวยพี่เจอเนี้ย
ผมก็ผมก็ผมผม
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ดีนะกูจะตอบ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 ปลาปิรันย่าได้เหี้ย
ต่อเครื่องบิน
พี่ตอบถูกได้ไงพี่
เหมือนเครื่องบินที่เหี้ย
ตอบถูกได้ไงอ่ะเออนี่ผมอี
เฮ้ยน่ารักอันนี้น่ารัก
รักเหมือนของกูเลยไอ้สัส
เราใจตรงกันหรือเปล่าอะลุงนี่ไงนี่ไงผมเจอ
ใจถูกนะ
ไอ้เหี้
นี่ไงกูเจอกูตอบถูกเอ้า
ไม่ใช่ละ
เหี้ยละเอ้า
ไม่ถูก
ห่วยมึงจะเขียน X ตรงเหี้ยอะไร
เฮ้ย เหี้ยนี่เหมือนไอ้เหี้ยนี่เหมือนจัดไอ้สัสอันนี้เหมือนจัดไอ้เหี้ยนี่เหมือนจัด
ไม่ถูกไม่เคยถูกเลย
เฮ้ยเนี่ยผมเจอเนี่ยผมเจอนี้หรือเปล่าวะผมเจอนี่แหละ ไอ้เหี้ยไม่ถูกเฉยแต่ตอบดักไว้เนี่ย
ดูที่ของกูมันจะตอบยังไงสัตว์
ไม่ถูก
เฮ้ยมันก็เหมือนกันนะเฮีย
เอ็กสองอัน
อ๋อ
ไม่มีใครถูกเลยเนี่ย
ยากจัดไอ้สัตว์
ยากเกิน
ไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรกำอ่ะใครเป็นคนตั้งวะเนี่ย
ไข่ไข่ก็ไม่รู้
หมูผมเจอนี่แหละ
เออหมูง่ายหมู
กูตั้งใจวาดมากอ่ะโอ้โหกูว่าแล้วเจอหมูสีชมพู
ไม่มีถูกไม่ผิดไม่ถูก
นี่
ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
แม่งเลย
ไอ้เหี้ยไม่มีตอบผิดอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้บอยหมู
เฮ้ยดีดีดีสวยสวยสวยเป็นเป็นต้นต่อให้ผม
ผมเจอนี้ผมเจอนี้
ค้างข่าวไอ้
เหี้ยค้างข่าว
ตอนแรกเกือบตอบแต่ค้างข่าวแล้ว
ผมไม่ได้วาดอะผมไม่ได้วาดหมูอ่ะไอ้เนี่ยผมเจอเนี่ยผมเจอเนี่ยผมเจอเนี่ยแล้วผมตอบถูกเฉย
มีภูไอ้สัตว์
ตอบหมู
ไอ้เหี้ยบอยหมูสีชมพูไอ้เหี้ยตอบไอ้เหี้ยหมูเฉยๆไอ้เหี้ย
ไอ้บอยไม่โคตรโง่
เอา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 
ไอ้เหี้ยบอย
อันนี้ว่าผมผมตั้งให้อ่ะหมาป่า
กูรู้แล้วเนี่ยอันสุดท้ายมันจะเป็นอะไรกูรู้แล้วสุดท้ายมันจะเป็นอะไรไว้กูรู้
เฮ้ยนี่ดีนี่ดีนี่ดี
มันกลายมันเป็นจิ้งจอกได้ไงไม่รู้ใช่ป่าวะ
ผมรู้แล้วผิดที่ผมผมตอบผิด
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยตอบถูกได้ไงปะโอ้โหโคตรโคตรโหดเลยนะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เอาว่ะเดี๋ยวเอ้ยถ้าตอบไม่ถูกนี่ไม่ใช่ละ
ทำไมกูไม่เจออ่ะไม่เจอได้ไงไอ้สัตว์
โคตรกำอ่ะ
เฮ้ย
ว่าโคตรกำ
นี่ไงเหี้ย
คิดเยอะคิดเยอะ
ไอ้ เหี้ยจอร์จ
จอก
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยว่ากูไม่เจอไอ้สัตว์
โอ้โหจอร์จ
เนี่ยผมเจอผมเจอโดเรมอนนี่หว่าผมเจอโดเรมอน
สวยแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยอยากเน่าอ่ะวาดอยากเน่าเลยอ่ะเนี่ย
มึงว่าเองไหมไอ้เหี้ย
พี่ดูผมวาดผมก็วาดเหมือนกัน
ตอบถูกแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนกับพี่อะแหละ
มันก็เอาให้เดาถูกปะวะไอ้เหี้ย
ตุ๊กตา
พี่ตีว่าอยากเน่า
แขนด้วนไอ้เหี้ยโดนว่าแขนด้วน
แล้วผมเจอแน่แน่แน่ผม
โอ้ยสวยมากมั้ง
อ่ะก็เป็นเราเราถูกหรือเปล่าเนี่ยถูกหรือเปล่าเดี๋ยวบอกนะพีเอสพีเอสพี่เกียรติดาเลโดราทำไมอ่ะ
ดูอะไรดูอะไรดูหนังเยอะ
จบแล้วไอ้เหี้ยพีเอสทำผมซวย
ดูอะไรบอล
จบเลยอุตส่าห์ตั้งใจว่าจบเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนหลายอย่างเลยเนี่ยไอ้เหี้ยตอนเนี้ยเกือบไอ้เหี้ยสามคนแล้วถ้าไม่ผิดไม่โอ้โห
หลับในห้องเรียน
ว่าแล้วแม่งไปขึ้นคุยเหี้ย
เหี้ยกูเจอเหี้ยเนี่ย
ไปคืนครูไอ้เหี้ย
นี่แล้วเดี๋ยวดูของผมมาตีแล้วของผมเจอแบบเขียนคู่ผิดอ่ะคอควายสระอูรอเรือ
เฮ้ยผมตอบถูกก็เนี่ยนะ
คารูเรียนอ่ะ ไอ้คารูหลับอ่ะไอเนี่ยคารูนอนอ่ะอันเนี้ยกูเจอเนี่ยโอ้โห
ทำไมมึงไม่ตั้งใจเรียนไอ้เหี้ยบอล
คิดได้ยังไงไอ้บอลไอ้
ควายอ่ะไอ้เหี้ยอย่างควายอ่ะครูนอน
แล้วก็แล้วกูเสียงว่าถูกเลยนะไอ้เหี้ย
แล้วดูความคิดเขาไอ้เหี้ยขึ้นครูไอ้เหี้ยความคิดไอ้เหี้ยดูดิ ไอ้เหี้ย ความคิดอะต้องเป็นคนอย่างไงวะไอ้เหี้ยเด็กครูอย่างเงี้ยแล้วแบบขึ้นครูไอ้เหี้ยโคตรแบบโคตรโสมมเลยไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้ย กูคงได้คะแนนได้ไอ้เหี้ยจากคนพันนีอ่ะ
มาได้
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว
จากคนพันนี
เฮ้ย
อ่ะ
ผมเจอแล้วผมตอบพระ เฮ้ยผมยังเปลี่ยนคำตอบให้พวกพี่ต้องขอบคุณผมนะ
มันมีคนหนึ่งพระอมยิ้มไอ้นี่ก็สั่น
อันนี้สวย เอออันนี้สวย
โอ้ยเหี้ย
เห็นคำว่าเห็นคำ
ไปเจอนี้
กลัวไม่มีคำว่าพลาดเฉย
พระอมยิ้มไอ้เหี้ยพี่ตีเนี่ย
ปากุยปากุย
คิมิโนโตะได้เว้ย
ทำไมปากุยวะ
ได้คะแนนเว้ย
ปากุย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ตอบถูกได้ไงอ่ะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
ได้คะแนนเว้ย
ปากุย
คุณไหม คุณคุณไหมเฮ้ยเหลือคนสุดท้ายแล้ว
ใครอ่ะอันเนี้ยควายนี่ที่ผมว่าพี่ตี
ฮะ
ใช่เลยเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยบอล ไปดูตัวเองนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ถูกกันหมดนะถูกกันหมดถูกหมดถูกหมด
ใครตอบไม่ได้ก็โคตรโง่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยบอล
ไอ้มีคนตอบได้ปะ
เลยเหี้ย
เออว่าผมว่าผมตั้งใจว่าแล้วมันเหมือนมันเหมือน
เหมือนหมูอ่ะไอ้สัตว์มันไม่มีเขาอ่ะ
มัน น่าจะขอบตอบควายตาโตข้างเดียวแล้วไอ้เหี้ยมันมีคนมึงก็ดูนะไอ้เหี้ยมันจะตอบอยู่แล้ว
อาติก็จินตนาการล้ำเลิศเกิน
ตาโตข้างเดียวไอ้เหี้ยกูจะตอบอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อีกนิดเดียว
ควายตาโตข้างเดียว
ไอ้เหี้ยนี่อะไรอ่ะควายใบสั้นมั้ยเนี่ย
อยากรู้ว่าใครใครเป็นคนผิดอยากรู้ใครเป็นคนผิด เฮ้ยไม่ว่ะไม่
เฮ้ยจับตาลาจุ๊บมวยอีกแล้ว
ไอ้มาดี
คะแนนบั๊กแล้ว
ไอ้มาดี